พ่อว่า พ่อจะไปทำงานที่อุบลนะ พ่อตกงานมาสามเดือนแล้วไม่มีเงิน ส่วนค่าเช่าตรงเนี้ยลุงย้ายออกได้ไหมลูก พ่อไม่มีเงินที่จะผ่อนคอนโดแล้ว ก็ได้ค่ะ หนูจะไปอยู่บ้านพักค่ะ แล้วก็จะหางานทำช่วยพ่อจ้ะ พ่อกับแม่ไปอยู่อุบลก่อนก็ได้นะจ๊ะ ได้ได้ งั้นหนูไปส่งพ่อได้ไหมลูก พ่อ ไม่อยากทำให้ ขับรถนะ พอดีพ่อดื่มสุรามาพ่อเครียด ได้ได้ค่ะพ่อ ให้หนูขับให้ค่ะ จ้าลูก นี่แหละลูกอุบลบ้านเรา แต่แต่ลูกยังเด็ก ตาก็ไปโตที่กรุงเทพเลย ลูกก็คงไม่ได้เห็นบ้าน ที่แม่สร้าง น่าจะได้แค่นี้นะลูก ป่ะ เราไปทานกับข้าวกินกัน ค่ะ แม่ หนูขอโทษที่หนูทำตัวแย่ๆเรียนไม่จบ หนูไม่รู้มาก่อนว่าแม่ยากลำบากขนาดนี้ ไม่เป็นไรพิมพ์ เป็นไงลูก อาหารของเราอร่อยไหม อร่อยค่ะคุณแม่ อืม หลายอย่างมากเลยนะคะคุณแม่ดูสิ อร่อยก็กินเยอะๆ อ่ะ คุณก่อนไป อย่าลืมเก็บผักเก็บผลไม้ให้ลูก กลับไปกินที่บ้าน ผักนะลูก ค่ะ อืมอืมอร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ อร่อยก็กินเยอะๆนะ เจนกค่ะ มีบ้านเช่าให้หนูเช่าไหมคะเจ๊ มีนะมี มี สองหลังเลย หนูขอหลังนี้ค่ะ อ้าวไม่ไปอยู่คอนโดแล้วเหรอ ไม่ละค่ะเจ๊ หนูไม่มีเงินผ่อนหรอกค่ะ อ๋อ อ่ะ มัดจำหนึ่งพัน แต่ระวังด้วยนะ มีอาถรรพ์อยู่ ไม่เป็นไรค่ะ จะผีจะเผลออะไรก็ช่าง ฉันจนมาก ฉันอยู่ได้ค่ะ อ่ะ โอเค โอเค ตามสบายเธอแล้วกัน หางานทำดีกว่า บริษัทนี้ นี่มันบริษัทของ มันเนยนี่นะ ถ้าไปขอเขาทำก็น่าจะได้อยู่ มาเนย เราขอทำงานที่นี่ด้วยได้ไหม ได้สิพิมพ์ ไงเราก็เป็นเพื่อนกัน เข้าใจนะ เราทั้งสี่คนก็เป็นเพื่อนกัน แต่มันเราจะไม่ให้อภัยกันล่ะ เข้าใจนะ มิตรภาพ จบบริบูรณ์ ย้ำนะคะเด็กๆ คำว่าเพื่อน ถึงจะทำเลวหรือทำอะไรไม่ดีแค่ไหน แค่ได้ยินคำว่าขอโทษก็พร้อมที่จะให้อภัยแล้วค่ะ น้องๆมีเพื่อนกี่คนคะ คอมเมนต์หน่อยนะคะ ส่วนตัว พี่มีแค่ห้าคนเองค่ะ